เออ วันนี้มันรู้สึกแปลกๆจริงนะ <laughs> แปลกๆดูแบบทุกอย่างมันดูสงบเงียบกันดีจริงๆเลยวันนี้
ลองลองเรียนเพลงเร็วบ่ล่ะไอ้
เห็นเพลงเราเรียนอยู่ที่ต้องแต่มีปัญหากับหูฟังอยู่นี่มันเป็นยังไงทีนี้
ไอ้ใส่ถึงแล้วตะกี้มันใส่ผิด
อ๋อที่ผ่านมาคือใส่ผิดเลยเหรอ
ใช่ใช่อันอันนี้ถูก
อันนี้ถูกไหมนะ ผมโอ้ยผมเพิ่งรู้ว่าผมใส่หูฟังผิดปกติผมไม่ค่อยได้ใส่นะครับแต่วันนี้ต้องใส่ โดยน้องบอสนะครับบังคับให้ผมใส่ผมก็เลยได้ใส่ มันบอกว่า โอ้ยไอเป็นนักร้องขนาดนี้มันต้องใส่หูฟังนี่ใส่ย้อนหยังบอสใส่ย้อนให้มันแบบได้ฟังเสียงดีบอกบ่ไอใส่ให้มันเท่ซื่อๆ
มันเท่ดีเด้อ
พี่น้องอีสานบ้านเฮามาหลายวันนี้ขอดีดพิณก่อนได้ป่ะครับอาจารย์ตูนครับ ขอดีดพิณก่อนได้ป่ะ อยากดีดพิณให้เพิ่นฟังนะความหมายนะ มันบ่ค่อยได้ยินง่ายเด้คันเบิ่งเปิดฟังใน YouTube นะ บอกกับอ้ายนะ ตูนบอกว่าอ้ายนะตูน
มันบ่มีไหม
ลืมไปนะครับอันนี้เป็นเครื่องดนตรีทางภาคอีสานนะครับ พิณนะครับผมเป็นเครื่องดนตรีนะครับ ของอีสานบ้านเฮานะขอเสียงคนอีสานบ้านเฮาดังๆนะครับผม
หลายอยู่ อ่ะพิเศษสำหรับด้านหน้าหน้าเวทีครับ นี่แหละครับผมพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยที่เขาว่ากันว่าอีสานบ้านเฮานั้นฮักกันมันแก่นมีเสียงลำเสียงแคนเป็นมันประยุกต์พื้นบ้านอีสานไทยเฮาเสียงพิณนี่ดังจนจนเสียงแคนดังเจ้าเจ้ามันสิเสาไปได้จังใดค่ะพี่น้องครับผมอนุรักษ์ในเสียงพิณเสียงแคนไปพร้อมกันครับผมจากไอ้ลำเพลินวงศกรกันมีโกร่วมกับทีมงานเพลินที่ร่วมแต่งครับ โชว์ด้วย คนไหนพร้อมแล้วลุกขึ้นมาเลยนะครับผม เดี๋ยวพี่ลำเพลินครับผมจะพาหน้าฮานหน้าเวทีครับผมลุกขึ้นฟ้อนไปด้วยกันครับ เอาไป เดี๋ยวเชิญพ่อค้าแม่ขายครับผมนะฮะขายของไปด้วยเต้นไปด้วยนะ ครับผม ขายของใดก็ต้องเต้นได้คือกันนะครับผมตอนนี้ แม่ค้าอย่าให้น้อยหน้าลูกค้านะฮะเต้นไปด้วยนะครับผม
นะครับผม คล้ายจันทราที่อาบแสงและดวงดาวมืดมนคล้ายดังคนเริ่มหมดไฟ วันที่อาทิตย์ร้อนแรงลาจากฟ้าและไม่เคยหวนกลับใครคนดีมันไม่อยาก หายใจ เอาไว้สำหรับแบบแบบงงๆอะ โลกใบเดิมที่สดใสไม่เคยเป็นเหมือนเก่าฤดูกาลพันเปลี่ยนแปลง ไม่มีคนฟ้าทองงามดอกสวยไม้งามแห่งขาดความรักไร้กำลัง หัวใจ
เป็นจังไดละน้องความหักและเป็นจังไดละน้องความหักที่เคยหอมเคยกอดขึ้นพอแล้วในหัวใจสัญญาว่าสิมา
พี่นั่งก็เสียงไงเหรอ
ตายขึ้นมาได้น้องบอกคอยคอยยังจำได้บ่สัญญายังจำได้บ่เราตั้งใจบ่ต่ออยู่แต่หาบ่ถอยขึ้นพอเด้อมาหักแท้ตอนนี้อยู่ไสน้อง
และยังคิดถึงเธอนะ ชีวิตที่มีเธอ เหตุใดโลกนี้ฉันมีความหมาย มองท้องทะเลทอดแสงไกล บอกเธอได้ไหมยังคอย คล้ายเธอเลยเคยหมดแล้วคำสัญญาเก่าๆว่าไม่นานคงกลับมา ต่อให้หมื่นฟ้าไกลห่างกันไว้รักยังเหมือนเก่าความคิดถึงไม่เคยจางหายไป
เป็นจังไดละน้องความหักเป็นจังไดละน้องความหักที่เคยฟังที่เคยฝากมาอยู่ในหัวใจน้ำไหลยังจำได้บ่น้ำตายังพอหลังอยู่บ่ห่างบางบ่ได้ที่ลงวันสัญญามันยังยังคงใจเก็บความรักไว้หาคนใจบ่นอขึ้นพอเด้อความหักแท้ตอนนี้
และยังคิดถึงเธอนะ วันนี้ไม่มีเธอ เหตุใดโลกนี้ฉันดูโหดร้าย มองท้องทะเลทอดแสงไกล กลับมาได้
โอ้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 ตะนอตะนางพอถึงไปแล้วก็ร่วงก็โรยฝนก็ตกบ่อ้อยก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝนคนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านน้อยที่จากไปโดนโอ้โอ้ ละนอ ติดติดต่อติดต้องติดต่อติดต้องละติดต่อติดต้องเขายังหักยังน้องยังอุ้มพ้องยังหักคนไงคนที่อยู่เมืองกรุงยังกลับมายามกันมาคือกันโอ้โอ้ละนอ
ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจหายเหนื่อย คือหวนมาแผ่นดินอีสานบ้านเฮา บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟไว้ฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าไว้ฝนมันตกตกแห้งๆมันน้ำมันย้วยตกอวยอวยมันกล้วยเป็นหวีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกถ้าอยู่เมืองหลวงก็จะมาทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามาต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมามาต้องเดินสิครากลับคืนมาเราไม่ต้องสักทีโอ้ฮะโอ้ ฮะโอ้
โอ้โอ้โอ้ แล้วก็อีกตอนตอนตอนจบละไอ้แล้วค่อยเจ้าบ่เศร้าจนทอดเด้ละจนว่าใจปวดร้าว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 จากว่าเจ้าหวนไปอยู่ไสจากบังไฟละคนกันปีก่อนไอ้ยังหำร้อนนำเจ้าเด้อไอ้ยังหำร้อนคิดถึงเจ้า เพื่อทอดเจ้าหลายๆ เซิร์นเซิร์นพี่น้องฟัง ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาออกกอดความหลังที่เฮายังคงที่เฮายังไม่ลืมมาออกกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย หวนมาแผ่นดินอีสาน บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟแล้วไม่ฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าแล้วไม่ฝนมันตกตกแห้งแห้งมันเป็นมวยตกมวยมันกล้วยเป็นหวีโอ้โอ้ ละนอ
บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกถ้าอยู่เมืองแล้วก็จะมาทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาไม่ต้องเสียครากลับคืนมาเราไม่ต้องสักทีโอ้ฮะโอ้ ฮะโ
โอ้